วันนี้ดูโมเน่หลานคนโปรดของทิไปก่อนนะครับ ทิไปถ่ายเลือดที่โรงพยาบาลนะครับ แม่ไม่อยากรออีกสิบวัน กลัวทิจะหมดแรงซะก่อน ก็เลยเอาไปฝากไว้คาดว่าพรุ่งนี้ไปรับมานะจ๊ะ ดูสิโมเน่นะ เศร้าเลยลุงทิไม่อยู่ โอ้ย ฮะ ลุงทิไม่อยู่โมเน่เศร้าเลยนะครับ โมเน่จ๋า โอ้ย ดูโมเน่สิ ว้าย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปรับลุงทิมาแล้วนะโมเน่นะ อืมดูโมเน่ไปก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีด้วยนะ อืมว่าไงครับโมเน่ อืม โมเน่น่ารักนะครับ อืม หลานคนโปรดของทิ